สวัสดีค่ะ ตามติดชีวิตเมียฝรั่งสวีเดน มาพบกับแม่อีกแล้วนะคะ ตอนนี้ที่สวีเดนข้าวหน้าร้อนเป็นทางการแล้วนะคะ ก็จะร้อนค่ะ พอหน้าร้อนก็จะร้อนเหมือนเมืองไทยนะคะ วันนี้ แมวก็จะมาเล่าต่อนะคะ ในพิธีงานแมวเหลาข้ามไปขั้นตอนหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเมื่อแค่ที่เราเชิญมาในงานนะคะ ทุกคนเวลากลับบ้านก็จะมีของฟ้าค่ะ หรือว่าของชำรวยแจนะคะ นั่นก็คือยาหนมค่ะ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางก็จะเรียกว่า กะละแมนะคะ แต่ไม่ใช่คุณกะละแมพัชราซีนะคะ อันนี้เป็นกะละแมก็คือเป็นขนมนะคะ เป็นขนมมงคลที่เขาใช้ในงานแต่งงานของทุกทุกบ้านที่ จัดงานแต่งงานในภาคใต้นะคะ ฝั่งเจ้าสาวจะนิยมกวนกันค่ะยาหนมหรือว่ากะละแมนะคะ เขาก็จะใช้ แป้งข้าวเหนียวหรือว่าใช้ข้าวเหนียวนะคะ มากวนกับน้ำเทนะคะ หรือน้ำกะทิสดๆนะคะ เขาจะใช้พราวสดมา คูดนะคะ แล้วก็คันรู้แล้วว่าปั้นเอาน้ำเทนะคะ แล้วเขาก็เอามากวนนะคะ เขาก็จะใส่น้ำตาลพร้าวนะคะ หรือว่าน้ำตาลโนดบ้านเราก็ได้ค่ะ จะหอม และนี่คือวัตถุดิบในการทำยาหนมนะคะ จะมีแป้งข้าวเหนียวค่ะ วันนี้แม่ใช้แป้งข้าวเหนียวดำนะคะ น้ำตาลมะพร้าวค่ะ เกลือ น้ำกะทิกลอง และก็ถากับไม้พายค่ะ นำชามนะคะ ใบใหญ่สักนิดแล้วก็เอาแป้งข้าวเหนียวมาใส่ค่ะ ตามด้วยเกลือป่นครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็กวนผสมให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็ตามด้วยน้ำถีลงไปเลยค่ะ แล้วก็กวนให้เข้ากันดีค่ะ ไม่ให้เป็นเม็ดแป้งนะคะ ขั้นตอนนี้กวนจนแป้งละลายหมดนะคะ ที่เป็นเม็ดแป้งก็ใช้ ตะกร้อไปบี้บี้ให้เม็ดแป้งละลายค่ะ ตีจนเนียนแบบนี้ก็ใช้ได้นะคะ จากนั้นก็เอากระถาพร้อมกระช้อนค่ะ มากรองแป้งค่ะ และก็จะเห็นนะคะก้อนแป้งที่มันไม่ละเอียดตกค้างอยู่บนกระช้อนค่ะ เราก็ทำการกดกดนะคะ แป้งให้ละลายค่ะ ขั้นตอนทำการแป้งก็เสร็จค่ะ จากนั้นนำมาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้นะคะกลิ่นหอมมาหมาเลยค่ะ จะหอมน้ำเทนะคะ เอาน้ำตาลมาใส่เลยนะคะ ใส่น้ำตาลแล้วก็กวนให้น้ำตาลละลายนะคะ ขั้นตอนนี้เปิดไฟกลางค่ะ
กวนไปเรื่อยนะคะ จนน้ำตาลละลายหมดค่ะ แป้งเริ่มเหนียวขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็กวนต่อไปค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆเช็คแป้งนะคะ ว่าได้หรือยังค่ะ โดยตักยกดูแบบนี้นะคะ ถ้ามันยังเป็นเส้นคาดค่ะ อันนี้ยังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องกวนต่อค่ะ กวนไปเช็คไปนะคะ โดยไม้ใช้ไม้พายค่ะ ตักแป้งที่เรากวนนะคะ เลว่ามันยืดเป็นเส้นคาดหรือไม่คาดค่ะ ถ้ายังเป็นเส้นคาดอยู่ก็กวนไปเรื่อยๆนะคะ ที่สวีเดนอากาศมันไม่ร้อนเหมือนบ้านเรานะคะ แมวก็เลยไม่กวนแข้งมากค่ะ เหนียวประมาณนี้ใช้ได้แล้วค่ะสำหรับแมวนะคะ แต่ที่เมืองไทยต้องให้เหนียวกว่านี้นะคะ นำถาดหรือว่าชามใหญ่ๆนะคะ ใส่น้ำมันค่ะ ทาให้ทั่วค่ะ ก่อนที่จะเอายาหนมมาเทใส่นะคะ ยกยาหนมมาเทตักไว้ให้ยาหนมเย็นก่อนนะคะ คอยเอาไปทำการห่อหรือว่าใส่ถุงค่ายได้ค่ะ นำเนื้อขนมมาลองปั้นนะคะ ไม่ติดนิ้วแบบนี้ใช้ได้แล้วค่ะ และนี่ก็คือหน้าตายาหนมนะคะ ที่แม่กวนที่สวีเดนค่ะ และนี่ก็คือขนมที่ใช้ในงานมงคลแต่งงานสำหรับภาคใต้ค่ะ คั่วงาไว้โรยหน้ายาหนมค่ะ และก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางงาคั่วสุกแล้วและก็ยาหนมค่ะ เดี๋ยวเราไปห่อกันเลยค่ะ และนี่คือยาหนมที่ห่อเสร็จแล้วนะคะ เวลาจะแจกแค่หรือว่าคนมาที่ในงานก็จะให้เป็น ห่อพลาสติกใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ห่อแบบทำค่ายนะคะ ถ้าใครอยากทำค่ายค่ะ แต่ว่าที่สวีเดนไม่มีพลาสติกแบบแข็งนะคะ มันนิ่มค่ะ
และที่เขาใช้ ในงานมงคลเพราะว่าขนมนี้นะคะยาหนมนะคะยืดหรือกะละแมนะคะมันจะมีความเหนียวนะคะเหนียวแน่นกลมเกลียวนะคะแล้วเวลากวนนะคะใช้เวลากวนนานมากประมาณสี่ถึงหกชั่วโมงนะคะแล้วก็ใช้แรงกวน หลายคนนะคะต้องมาช่วยกันกวนในถาใบบัวใหญ่ๆนะคะ แล้วต้องกวนให้ถึงไฟถึงน้ำตาลถึงน้ำเทนะคะถึงจะเรียกว่าร่อยค่ะส่วนกะละแมนะคะที่ภาคใต้ถ้าจะมีชื่อเสียงดังก็อยู่ที่เกาะสมุยนะคะ อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้นะคะเพราะว่าไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่าให้ไปหากินกันเลยได้นะคะกะละแมที่เกาะสมุยสุราษฎร์ธานีค่ะ ในงานแต่งงานของแมวนะคะก็จะแจกของชำรวย ให้กับ แค่ที่มาที่ได้รับเชิญทุกคนเลยนะคะก็จะใส่เป็นทุ่งนะคะเล็กๆแล้วก็จะแจกกันไปให้ทุกคนค่ะสีลักษณะยาหนมหรือกะละแมนะคะก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มๆค่ะและก็ที่บ้านก็จะชอบทำเทศกาลงานเดือนสิบด้วยนะคะแต่ว่าทุกวันนี้พี่สาวกับแม่แก่แล้วก็เลยไม่ได้กวนแล้วนะคะอายาหนมหรือกะละแมนะคะความหมายนะคะก็จะทำให้โคบ่าวสาวนะคะได้เป็นสามีภรรยากันแล้วจะรักใครกลมเกลียว เหนียวแน่นเหมือนกับยาหนมค่ะ และแม่เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยกินนะคะ ยาหนมหรือกะละแม ประมาณหกโมงนะคะก็ได้มีบุคคลที่ไม่พึงประสงค์นะคะก็คือคิดไม่รู้จักนะคะมาในงานค่ะแล้วก็ว่า มาถามว่าบ้านนี้ที่อ่าโลซาวแต่งงานกับฝรั่งใช่ไหม พี่สาวก็เลยบอกว่าใช่เขาก็เลยบอกว่าย่ามาเลฝรั่งจริงๆจุดประสงค์นะคะ อ่าแม่คิดว่าเขาจะมาปล้นเงินเงินตกมาว่านะคะเพราะว่ามีข้าวกระจายออกไปว่าเอ่อ ที่บ้านมีงานจัดงานแต่งงานนะคะฝรั่งเอาตังมาให้เป็นล้านๆค่ะแต่ว่าเสียใจด้วยนะคะเพราะว่าแมวกับลุงมี่พาเงินนั้นนะคะข้าวสุราษฎร์ไปข้าวธนาคารให้แม่ค่ะไม่ได้ไว้ที่บ้านนะคะแม้แต่เงินที่เข้าใส่ซองมานะคะแมวก็เอาไปด้วยค่ะและก็ได้ทำการเอาเงินทั้งหมดนะคะเข้าบัญชีธนาคารไว้ค่ะคนที่มานะคะก็เลย ไปด้วยตัวเปล่านะคะเพราะพอไปถึงพี่สาวก็บอกว่า อ๋อใช้ที่นี่แต่ว่า กลับไปแล้วนะคะทางฝรั่งและน้องสาวนะคะมาตอนนี้ก็จะได้กินแต่ข้าวกับน้ำชุบนะคะพี่สาวเลยบอกแบบนั้นนะคะแต่ว่าพี่สาวกับแม่ก็จัดข้าว ให้เขากินด้วยนะคะ นี่แหละค่ะการแต่งงานที่บ้านหนอก็จะมีข้อเสียหนึ่งอย่างนะคะถ้ากรณีที่เขารู้ว่าเออจัดงานแล้วก็ เอาเงินตกไปมาหมานะคะก็จะทำให้เงิน นั้นสูญให้ได้หรือว่าจะอาจจะมีการจี้กันได้นะคะเมื่ออย่างที่ออกข้าวนะคะ เงินสินสอดหนึ่งล้านบาทให้เมื่อแต่งงานนะคะแล้วแถมเงินสินสอดนั้นก็ไปเช้าเข้ามาด้วยเหมือนกับข้าวที่เขาอ๋อนะคะคิดว่า พ่อแม่พี่น้องคงได้อ่านนะคะแต่อันนี้เขาแมวไม่ได้ให้ค่ะเพราะว่าแมวพาไป ข้าวธนาคารนะคะแมวก็คิดนะคะ ว่าปลอดภัยว่านะคะในวันนั้นที่เอาไปนะคะ ลุงมี่ก็เอาเป็นเงินสวีเดนที่ไม่ได้แหละไปด้วยหนึ่งล้านนะคะและก็เศษสามเส้นเป็นเงินไทยนั้นเป็นเงินไทยเงินสดนะคะถ้าใครนะคะจะแต่งงานสำหรับคนที่ อยู่ตามบ้านหนออยู่ไกลๆเมืองนะคะ ให้ระวังเรื่องเอ่อเงินสินสอดด้วยนะคะเพราะทุกวันนี้คุณลำบากมากขึ้นค่ะคว้าคว้ากันไว้ตรงนี้นะคะหรือถ้าว่าจะแต่งงานก็บอกพ่อแม่ว่าเอาเงินเข้าธนาคารไม่ต้องโชว์ก็ได้นะคะส่วนแม่กับลุงมี่นะคะ นอนโรงแรมแค่คืนเดียวค่ะลุงเช้าเราก็เดินทางกลับพัทยานะคะแมว ก็ไปอยู่กับลุงมี่ที่อพาร์ตเมนต์ที่เช้าที่พัทยานะคะก็ไปนั่งริมเลที่เตียงของเพื่อนลุงมี่นะคะจนลุงมี่กลับค่ะ พอลุงมี่กลับนะคะ แมวก็เอาเอกสารค่ะเอกสารที่ลุงมี่เตรียมมาให้นะคะเพื่อไปทำวีซ่าค่ะวีซ่าอยู่อาศัยนะคะที่ ประเทศสวีเดนค่ะการข้อนะคะก็จะมีข้อของแมวและก็ ข้อให้โหลพร้อมกันเลยนะคะเป็นวีซ่าโหลติดตามแม่ค่ะ ถ้าโหลอายุยังไม่ถึงสิบแปดปีนะคะก็จะได้ยืนมาพร้อมมากับแม่ได้เลยค่ะแต่ถ้าอายุสิบแปดแล้วจะมายานะคะและขั้นตอนก็ต้องให้แม่มาก่อนแล้วก็ทำหนังสือเชิญให้โหลมาเที่ยวได้อายุเกินสิบแปดค่ะแต่ข้อแม่ตอน ทำนะคะโหลสาวอายุ สิบเซ่ค่ะโหลชายอายุสิบหกนะคะ
วีซ่าตัวนี้นะคะทำครั้งแรกอยู่ได้แค่สองปีค่ะหลังจากนั้นเราก็จะมาทำต่อข้ออยู่ต่อเมื่อเราได้มาอยู่ที่สวีเดนแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะเอาวิวสวยๆมาฝากค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของแมวค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ